แสงสว่างมา เราก็ใช้ความสว่างให้เป็นประโยชน์ อันนี้ก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ น้ำไหลแล้ว อันนี้ก็อีกเส้นทางพลังงานแสงอาทิตย์ อันนี้ก็ยังไม่เต็มท่อ เพราะว่าตอนนี้แดดยังความสว่างยังไม่มาก
เอา
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ไอ้สี่เหลี่ยมกดจบเลย